วันนี้ วันที่ 28 นะครับ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2555 นะครับ เราได้มาถ่ายทำแปลงนาของผู้ใหญ่พองนะครับ อยู่หมู่ 8 ตำบลวัดพริก นะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นยังไงครับผู้ใหญ่พอง
ที่ผมสังเกตนะข้าวนะฮะข้าวจะใบตั้งเขียวนวลอยู่ตลอดนะฮะ แล้วก็ โรคแมลงจะไม่มีนะฮะหนอน หมดสิทธิ์เลย นะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับข้าวแปลงข้างๆนะฮะ
ครับ
คือผมแบ่งครึ่งไว้นะฮะว่าทดลอง ตัวนี้นะปุ๋ยตัวนี้อยู่นะฮะเมื่อข้าวอายุ25 วันเนี่ยผมฉีดเลยครั้งแรก นะครับแล้วได้อีก60 วันผมฉีดอีกครั้งหนึ่งก็ผมฉีด2 ครั้งสังเกตว่าข้าวจะนวล นะฮะ นวลอยู่ตลอด เรื่องหนอนกอนะฮะ หนอนกัดใบหรือใบขาวเนี่ย จะไม่มีนะฮะแต่อีก5 ไร่นั้นผมจะต้องฉีดยาประมาณ3 หน นะใช้เคมี ฉีดอยู่3 หนด้วยกันนะอันนี้ผม แล้วครั้งสุดท้ายเพื่อให้ เม็ดข้าวมันมีน้ำหนักนะผมใส่ปุ๋ยสูตร15ไปแค่ลูกเดียวเอง5 ไร่ นะครับ ก็ผลผลิตที่เห็นอยู่นี่ก็อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เก็บเกี่ยวคาดว่าไม่ต่ำกว่า90 ถังนะฮะ แค่ลงทุนไปแค่นี้นะไม่
ครับ
ผมว่าไม่ต่ำกว่า90 ถัง
ครับ
หรือเกียน เรือนเกียนอยู่แล้วครับ
นี่ครับเป็นคำยืนยันจากผู้ใหญ่นะครับ ใช้ปุ๋ยแค่ลูกเดียวเองนะครับ นา5 ไร่ บ้านแม่ยายผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่พอง หมู่ อะไรนะครับหมู่ 8นะครับ
แปดหมู่แปด
หมู่ 8 วัดพริกนะครับ ก็ได้มาคุยกับอาสมจิต นะครับ ก็ผู้ใหญ่ก็คือลูกเขยนะครับ ก็ได้เอาไบโอฟาสนะครับ ไปฉีดพริก จากพริกที่ว่าจะตายเนาะใบหงิกอยู่ เป็นไงอาประทับใจไหม
ประทับใจ
โอ้โหขนาดพริก ต้นแก่แล้วเนี่ยเนาะ
เขาทิ้งกันหมดแล้วอะ
โอ้โห
<laughs> กำลังเหลือเจ้าเดียวเนี่ย
จากตอนแรกจะทิ้งแล้วตอนนี้เก็บไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ได้หลายแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ ปกติคุณแม่เก็บวันละเท่าไหร่ครับ
อย่างมากที่สุดก็7-8 โล
7-8 โลแล้วตอนนี้ล่ะครับคุณแม่
ก็20 กว่า
20 กว่าอ๋อคุณแม่ฉีดไปกี่รอบครับ
เพิ่งฉีดไป2 หน
สองหนเองโอ้เก็บไม่ทันเลยเนาะ